สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีครับผม มาบรรยายภาพเหมือนเก่าครับผมนี่บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาครับพี่น้องช่วงนี้ เห็นบรรยากาศแห้งแล้งทุ่งไร่ทุ่งนา ตัดสิได้กินข้าวบ่น้อพี่น้องช่วงนี้ <laughs> คือแห้งคือแล้งบ่ค่อยมีน้ำพี่น้องนายังแห้งอยู่ ค่ายากครับพี่น้องบ่ได้มานี่ระหว่างช่วงนี้ ตอนนี้ระหว่างผมรอลง งานอยู่ครับพี่น้องรอลงของอยู่ ก็เลยมาไล่เบิ่งภาพเก่าๆเดี๋ยวบรรยายให้พี่น้องเบิ่งพี่น้องรับชมครับพี่น้อง ช่วงนี้ก็เป็นช่วง ช่วงบุรีรัมย์ครับผม บรรยากาศ ทุ่งไร่ทุ่งนา แห้งแล้งครับพี่น้องคือฝนบ่ตกได้กินข้าวบ่น้อพี่น้อง สิได้เฮ็ดบ่ครับพี่น้อง คลิปนี้ก็บ่มีหยัง หลายมากมายก็ช่วงนี้ก็ฝนตกแหน่พี่น้อง อ้อช่วงนี้ก็มีน้ำแหน่จักหน่อย ช่วงนี้ก็มีน้ำจักหน่อยครับพี่น้อง เขื่อนข้างทางรถไฟ เป็นเป็นแอ่งน้ำครับพี่น้อง สงสัยเพิ่นขุดดินขึ้นมาคูนรถทางรถไฟมาจากคือ ก็เลยสิมีน้ำออกมาจอแจ๊ะแหน่ครับพี่น้อง <laughs> อยากให้พี่น้องเบิ่งพี่น้องชมบรรยากาศครับพี่น้องก็เลยพยายามเก็บภาพครับพี่น้อง สิบรรยายในรถบ่ได้ครับผม อันนี้ก็คลิปที่สามครับพี่น้องจากเดินทางนั่งรถไฟพี่น้อง เดินทางโดยรถไฟเป็นคลิปที่สามพี่น้อง ก็เลยเก็บภาพบรรยากาศ สวยๆงามๆให้เบิ่งครับผม ไปเรื่อยๆนำกันครับพี่น้องครับบางหม่องก็ภาพบรรยายนำผม บางหม่องก็อ่าพอเว้าได้ก็เว้าผสมกันไปครับพี่น้องเอาภาพบรรยายนำครับ ตอนนี้ก็รอลงงานอยู่ก็สิมีเสียงเครื่องรบกวนแหน่จักหน่อยครับผม เสียงเครื่องเสียง เขาเดินเครื่องครับครับ รบกวนแหน่นิดหน่อยครับพี่น้อง ไร่ทุ่งนาโอ้แห้งแล้งครับบรรยากาศ มันยังบ่ทันได้เฮ็ดข้าวเฮ็ดน้ำกันครับ ไปเรื่อยๆชมบรรยากาศไปนำกันครับพี่น้อง นั่งไปเอารถมาทำมาหากินครับพี่น้อง ในรอบยี่สิบปีพี่น้องได้มานั่งอีกรอบหนึ่งเที่ยหนึ่ง ดีแฮงครับ ไปเรื่อยๆนำกันครับชมไปเรื่อยๆครับผม ไปยาวๆไปเรื่อยๆเลยครับ ท้องฟ้าแจ่มใสมองเห็นไกลเลยครับพี่น้องรถไฟ แล่นเร็วครับพี่น้องรถไฟแล่นเร็วครับ ออก หกโมงสิบนาทีครับพี่น้องหกโมงเช้า หกโมงสิบนาที ไปฮอดสถานีรถไฟอุบล เกือบๆบ่ายสองพี่น้องเพิ่นก็แล่นเร็วของเพิ่นอยู่ สมชื่อว่ารถด่วนของเพิ่นอยู่ครับ สมเพิ่นว่าด่วนดีเซลรางด่วนพิเศษสามตู้พี่น้อง รถสามตู้ เอากลับครับ ญาติพี่น้องไล่ตาพี่น้องก็เลยเอาเขา แพนกล้องเข้ามาใน ห้องโดยสารรถไฟครับผม สิเว้าบรรยายไปเลยก็บ่ได้พี่น้องย้าน ผู้เพิ่นนั่งทางข้างรำคาญครับ ก็เลยได้แต่นั่งนิ่งๆถ่ายเก็บภาพบรรยากาศทางนอกครับ <laughs> ฮะ ม่วนไปอีกแบบหนึ่งครับพี่น้อง โดนๆได้มานั่งเทื่อหนึ่งรำลึก ถึงบรรยากาศเก่าๆครับพี่น้อง สมัย อายุสิบเจ็ดปีครับพี่น้องของกรุงเทพใหม่ๆ ซุมื้อนี้ก็ สี่สิบแปดแล้วครับพี่น้อง ก็ เขาอายุสิบเจ็ดซุมื้อนี้ก็ยังก็ยังอยู่กรุงเทพคือเก่าพี่น้อง ตอนนี้ก็อายุสี่สิบแปดแล้วจักปีแล้วจะว่าพี่น้อง ครับเอาแต่รถกระบะรถตู้ครับ มีเที่ยวดีละ ได้ไปนั่ง รถไฟครับพี่น้องเห็นบรรยากาศเก่าๆ ที่เคยนั่งครับพี่น้อง เบิ่งสองฝั่งทาง ที่เคยชม สมัยนั่งรถไฟครับพี่น้อง ก็ นึกถึงอดีต ย้อนนึกถึงอดีตเจ้าของก็โอ้คักเติบครับพี่น้อง <laughs> บ่น่าเชื่อ จากเข้ากรุงเทพบ่มีหยังซุมื้อนี้ก็พอ มีนั่นมีนี่ได้เลี้ยงครอบครัวพี่น้องก็ภูมิใจเจ้าของอยู่ครับผม มีเครื่องมือทำมาหากินได้เลี้ยงครอบครัวได้เลี้ยงลูกเลี้ยงเมีย ภูมิใจเจ้าของอยู่พี่น้อง จบบ่สูงคือเพิ่นบ่มีปริญญาคือเพิ่นพี่น้อง จบ ป.หก ไก่แรกออกพี่น้อง หนังสืออ่านบ่ออก เขียนได้อยู่แต่ชื่อเจ้าของกับนามสกุลเจ้าของพี่น้อง <laughs> เขียนชื่อลูกชื่อเมียเขียนบ่เป็นดอกพี่น้อง ขี้ร้ายคัก ไปเรียนหนังสือก็ไปของแต่กระป๋อมขายพี่น้องเลยบ่ได้หนังสือ <laughs> เอ้อ อะบ่ว่ากันพี่น้อง พรสวรรค์พรแสวงผู้ใดของไผของมันครับผม ไปไปยาวไปครับผม ท้องฟ้า กว้างกว้างไกลครับพี่น้องแนมเบิ่ง ไฟมันแดงเออหม้องนี้สิมีข้าวจักหน่อยพี่น้องแต่ว่าหั้นบ่มีน้ำ ข้าวขึ้นแล้วก็บ่บ่ค่อยมีน้ำพี่น้อง ซุ่มๆฝนบ่ทันตกใส่แรง ก็ซุ่มๆจักหน่อย อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ จบส่ำนี้ครับผมเดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าครับผมพี่น้องขอให้ พี่น้องซุคนสุขภาพแข็งแรงครับสวัสดีครับผม